สุดปัง พระเอกดังงานเข้ารัวๆ หลังถูกช่อง 7 ยุติสัญญา ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนๆช็อกเป็นอย่างมาก เมื่อต้นสังกัดช่อง 7 ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการ ยุติสัญญาบิ๊กเอ็มกิตฤทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า การยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 HD ของคุณกิตฤทธิ์พรหมบุตร สถานีขอแจ้งว่าได้ใช้สิทธิยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของคุณกิตฤทธิ์พรหมบุตร โดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ล่าสุดบิ๊กเอ็มได้ออกมาโพสต์ภาพ fitting ละครผ่านทาง IG พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า วันนี้เปิดกล้องถ่ายทำวันแรก ซีรีส์เด็ดดวงโจร รอติดตามทางช่อง Mono Max และ Mono Original นะครับ #เด็ดดวงโจร #Monomax #Mono Original ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์รอติดตามชมกันอย่างมากมาย ปฏิโทตะอายหล่อจ้ะ รอติดตามนะคะ รอชมค่ะ ว้าว รอดูนะคะ เด็ดดวงโจร พร้อมกันที่โมโนแม็ก spoil บทพระเอกหน่อยค่ะ งานเข้ารัวๆเลยจ้า รอติดตามชม